สวัสดีครับผมพล่ากุ้งกลับมาแล้ว กับคลิป ROV คลิปนี้นะครับผมหลายคนนะฮะช่วงที่ผ่านมาครับกับการเสียชีวิตของนักร้องนำวง Linkin Park นั่นเองนะครับก็มีดราม่ามากมายครับเกิดขึ้นกับชีวิตของผมนะครับผมหลายๆคนที่ติดตามโซเชียลนะฮะน่าจะรู้กันดี แต่ไม่เป็นไรมันผ่านไปแล้วนะครับผมตอนนี้เรามาเริ่มกันใหม่นะครับผมเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าชีวิตช่วงที่ผ่านมาครับโอ้โหหวาดเสียวแขวนบนเส้นด้ายเลยทีเดียวยังกับขับมอไซค์ไม่ใช้มือ นะครับผมและตัวละครที่ผมเลือกมาครับให้มันเข้ากับชีวิตในช่วงนี้ไหนๆมันจะ dark แล้ว ก็ให้มัน dark สุดๆ ไม่เคยเล่น ไม่เคยซื้อนี่คือครั้งแรกกับพล่ากุ้ง เจ้าชายวงการเกมและแบทแมน Dark Knight ลองดูครับ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะจะเล่นตัวไหนมันก็ไม่เข้ากับ feeling ในช่วงนี้เท่ากับตัวนี้ที่สุด นะครับผม Dark Knight ดูหุ่นเขาดิครับ โอ้ยดูความเนิบโหนกนูน นะครับผมของ Dark Knight ไม่มีเลยนี่หว่า ไม่มีโหนกนูนเลยครับ เพิ่งเห็น ด้านหน้าก็นะฮะเหมือนจะหายไปฮะ เอ๊ะแบทแมนแท็บเปล่าวะเนี่ย มาครับผมฝั่งเราครับ คุณทวารนะฮะ <laughs> ทวารตาหวานในชิบหายทวาร <laughs> แล้วก็ผมนะครับ คุณ FFKY นะฮะ คุณ TDCYM นะครับ แล้วก็คุณเจสิทธิกร PP นะครับผม เป็นทาร่าฮะ ฝั่งตรงข้ามนะฮะ คุณพอมพอมนะฮะ พอมพอมพอนะฮะ ลัดดาชดา ลัดดาดาดานะฮะ ลัดดาดาดา คุณจีจีน จีจีนี่จีจีนชัยยาสปา คุณจิ๋มกระป๋อง <laughs> ชื่อแม่ง ชื่อโคตรเหี้ยอะไรจิ๋มกระป๋อง นะครับผม เอาละฮะ มาดูครับว่าแบทแมนที่ผมเล่นครั้งแรกจะเป็นอย่างไรบอกก่อนเลยนะครับว่าศึกษามานิดหน่อยก็คือปล่อย skill 2 ก่อน skill 1 ไม่รู้ใช่เปล่าแต่ว่าอันนี้คือเท่าที่รู้ นะฮะ มาดูกันครับว่าแมตช์นี้จะเป็นอย่างไรกับแบทแมนเดี๋ยวช่วงฟาร์มผมจะสอนภาษาอังกฤษไปด้วย เพื่อความรู้ของเรา ROV ที่แท้จริง
Keep a lookout.
นี่ครับผมนะฮะแบทแมนพูดอะไรเดี๋ยวผมจะ บอกให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ มัวมัวมัว ไปครับผม วนรอบไฟก่อนครับผม วนรอบไฟเอาฤกษ์เอาชัยเป็นสิริมงคล มาครับ
I've got this.
I'm got this I'm got this เนี่ยแปลว่าฉันเอาอยู่ หมายความว่าถ้าเกิดเราไปเคาะประตูห้องของเพื่อน แล้วเพื่อนตะโกนมาว่า I'm got this คือฉันเอาอยู่ ทุยคนละอย่าง นะครับผม ไม่ใช่ฉันเอาอยู่อย่างนั้นหมายความว่าฉันเนี่ยเอาอยู่นะฉันเนี่ยไหวอะไรประมาณนี้ It's over มันจบแล้ว <laughs> ต่อยคลิปมันจบแล้ว ต่อยบัฟมันจบแล้ว ต่อยบูมันจบแล้ว
Try me.
Try me ลองดูไหมล่ะ นี่ภาษาอังกฤษนะครับผม Try me ลองดูปะล่ะ
Justice.
Justice ความยุติธรรม หรือ นี่คือการตัดสิน
I guess I'm not in Gotham anymore.
นี่ครับผมนะฮะ
It's over.
ไอ้เฮียมึงจะพูดบ่อยสิ กูฟังไม่ทัน <laughs> I'm great I am not in Gotham anymore เมื่อสักครู่นี้นะครับผม ฉันว่าฉันไม่ได้อยู่ในเมืองก็อตแทมอีกแล้ว ใช่สิ นี่มึงอยู่ป่านะครับผม
Time to end this little game.
โอ้โห
Justice.
พูดยาวเลยชิบหายนะครับผมตะกี้เขาบอกว่า time to end this little game นะครับผม time to end this little game ก็คือได้เวลาจบเกมโง่ๆนี้แล้ว <laughs> มึงยังไม่ทันแข่งเลยมึงจะจบแล้ว ชิบหายวายวอด ต่อยยับครับ ตอนนี้ฟาร์มยาวครับ ไปฮะ โอ้ยมีครับ first blood ครับ เลือดหยดแรก ใครได้ไป ฝั่งตรงข้าม แล้วเราก็ได้กลับมาเอ้ยเราได้ first blood ไว้แต่เราโดนกลับมาเหมือนกันเป็นหนึ่งเท่า มันจบแล้ว is over
To the shadows.
มาแล้วครับผม แปลงเป็นเงาครับ นี่ แปลงเป็นเงาแล้วครับผม into the shadow ใครอยู่ตรงนี้ นี่ไงพี่กระดูก เจอกู skill 2 stun แล้วก็ดูดเลือด ดูดเลือดแล้วก็ปั่นเรียบร้อยเฮ้ยพี่กระดูกโดนพี่กระดูกกับแบทเข้าไป แต่กูไม่ได้ ตันฐานเลยครับผม ไปฮะ
Justice.
พิพากษาตัดสิน ไป ไป ซัดไป
Try me.
เออ เอาเนี่ยลองดูก็ได้โหยนี่กูแปลตามตัวเลยนะ อย่ายอม ไปเนี่ยฐานมันพังอยู่แล้ว อย่ายอม ยิงใครอยู่วะป้อมยิงใครวะเนี่ย ป้อมยิงใครเนี่ย เอา ป้อมยิงพี่กระดูก <laughs> เออกูไม่ตาย โอ้โห ขอเสียสละพี่กระดูกไว้ณที่นี้ด้วยครับ พี่กระดูกสุดยอดจริงฮะ ใจฮะ ใจต้องเปิดเพลงให้เลย <laughs> อ่ะพอพอพอเพลงฮิตเพลงฮิต มาครับ หายตัวแล้วครับผม
Keep a lookout.
หายตัวแล้ว หายตัวแล้ว หายตัวแล้วใครดีใครดีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น เป็นตัวที่โกงนะฮะบอกเลยว่าโกงมากครับ หายตัวแล้วจิ้มได้เลยว่าเอาตัวไหนนะฮะในไต้หวันนี่ถึงกับขนาดว่ามีแบนแบทแมนเลยทีเดียวว่าห้ามแข่งขัน นี่ไงเล่าอยู่ตรงนี้ตัวนิดเดียวแบบนี้ยังไงพุ่งเข้าไป โอ้โหปั่นเรียบร้อย โอ้โหเอ้าพี่กระดูกตายอีกแล้ว โอ้โดนป้อมยิงนะครับ รอบสองโง่จริง ล้อเล่นล้อเล่นนี่ไงเราแทงโอ้ยโอ้โหทาร่าโดนอีกแล้วครับผมหูยตอนนี้ครับมาแล้ว ไปกัน ต่อเลยดีกว่าครับ
I guess I'm not in Gotham anymore.
นี่ครับผมฉันคิดว่าฉันไม่ได้อยู่ในเมืองก็แทบอีกแล้ว
Watch yourself.
นี่กูอยู่ไหนเนี่ยสงสัยอยู่วัดแน่เพราะว่ามีเต่าทำไมอยู่วัดต้องมีเต่าเออเอาหูเจอเอาติเข้าไปอย่าดู skill 2ครับดูนะฮะ skill 2เรามีหายตัวก่อนปล่อย skill 2ไปแล้วพุ่งใส่โพเชะนี่ไงเล่าดูยับยับยับเลยไอเธอเราเคมต่อไอเธอเราเคมต่อหืย ดูเดือดครับ ตอนนี้ผมได้มา2แล้วฮะอุ้ยสุดยอดเลยอะ
Time to end this little game.
โอ้โห ได้เวลาจบเกมแบบนี้แล้วอะนี่ครับผมนะฮะ Time to end this little game ได้เวลาจบเกมโง่ๆแบบนี้แล้ว little นี่ little นะฮะ little เนี่ยนะครับผม
Watch yourself.
ในสำเนียงสำนวนประมาณนี้ก็คือแบบเกมแบบกระจอกกระจอกอะไรประมาณนี้นะฮะ โอ้โห ไปเลยฮะ
It's over.
It's over มันจบแล้ว นี่ฟังก็ได้ภาษาด้วยนะครับผม จริงๆกูไม่ได้แปลเองหรอก กูก็ดูจาก Google เนี่ยแหละครับผม นะฮะ โอ้โห แต่หลายๆคนเล่นเราไม่เคยศึกษาไง ไม่รู้ไง
I've got this.
บวกก็บวกจะเดินหนีกันท
เริ่มมีเสียงด่าบอกจะเดินหนีทำไมนะครับผม
อ้อ
นี่บอก watch yourself นะครับผม ระวังตัวเอาไว้ watch yourself นะครับผม
Keep a lookout.
มังกรดีกว่า ปล่อย skill 2ใส่วืด <laughs> โถ ใกล้ๆกูยังวืด โอ้โห เอามังกรก่อนแล้วมา คนเดียวก็เอา มา ได้ดิ assassin เว้ย ปล่อย skill ไอ้เหี้ยวืดอีกแล้ว
I guess I'm not
<laughs> วืด2ดอกพี่ดูกมาช่วยหน่อยมาช่วยกันหน่อยแล้ว
Justice.
เรียบร้อย skill 2แบทแมนที่เป็นกงจักรนะครับ ปล่อยไปเนี่ยนะฮะ มันก็จะสามารถดูดเลือดได้ถ้ามีรูปสัญลักษณ์แบทแมนอยู่บนหัว แล้วเราเข้าไปต่อย เนี่ยครับ
Time to end this little game.
มันจะทำให้เราเนี่ยได้ครับดูครับ หายตัวครับไปครับผม แล้วก็ตรงนี้ เยอะครับอุ้ยตรงนี้พุ่งดิ อือหือโอ้โหรับเพียบโอ้โหยับยับครับตรงนี้ยับยับยับเลยตามกูตามยันป้อมอ่ะอือหือโอ้โหฮิวช่วยสุดยอด โอ้โห3ครับไม่ตายครับ support ไปอีก6บ้าแล้ว
Watch yourself.
โกงเหี้ยอะไรตัวนี้ <laughs> ยอดนะฝั่งนู้นตายไป4ฮะ
It's over.
โอ้โหมันจบแล้ว โอ้โห
Keep to the shadows.
แม่งสุดยอดเลยอะ
Justice.
นะครับผม พูดซ้ำไปซ้ำมาจนกูขี้เกียจแปลแล้วครับผม แบทแมนนะฮะ
Try me.
อ๋อ try me นะครับผมจำได้ไหมลองดูเด้นะครับผม try me เวลาอยู่ต่อหน้าเด็กฝรั่งลองตะโกนใส่ดู try me ศาสตร์
Keep a lookout.
<laughs> ปากแตกแน่มึงนะครับผม
It's over.
It's over มันจบแล้ว ต้องพูดซ้ำๆนะ ได้พูดได้เข้าหัว นะฮะ
I'm watching you.
หายตัวแล้วครับผม หายตัวแล้วครับผม ตรงกลางเหมือนมีกิจกรรมอะไรบางอย่าง ไปอีกแล้ว มาดิ มาอือหือปล่อย skill ใส่แล้วก็พุ่งใส่เฮียวืดเห็นงอสัสๆกู โอ้ย แม่งเอ้ยมือใหม่ฮะมือใหม่หัดเล่นต้องเข้าใจครั้งแรกจริงแต่ผมใช้หลักของพี่ธานีเนาะ skill พี่ธานี skill หนึ่งก็ประมาณนี้ไถๆแบบให้ตรงเป้าเนี่ยนะ ก็แบบพอคุ้นมือคุ้นชินอยู่แต่ว่า ต้องลองหัดกับการแวบหายตัวของเขาด้วยแหละ นะฮะโอ้โหตอนนี้ครับ แล้วเราก็ไม่ควรเข้าเร็วด้วยนะหายตัวเอาแล้วจิ้มเรื่องเลยอีหนูพลังน้อยสุดโอ้โห เรียบร้อย
Guess I'm not in Gotham anymore.
อะไรอย่าตามนี่สตันช่วยโอ้ยสุดยอด กินกูไม่ลงเลยเว้ยเฮ้ย ซื้อของก็ชิบหายต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีการ study อะไรมาก่อนซื้อตามคำแนะนำเลยแล้วกัน โอ้ตอนนี้ครับ 12-9 ครับผมโอ้คะแนนสุดยอดเลย หายตัวโชว์อีกแล้วใครมาด้านหน้าเหมือนจะมีเลนนี้แหละ
เนี่ยกลัวแล้วนะบัดนี้
I've got this.
ฮ้อน
ไอ้ซุ่มพี่กระดูก
เยอะเลยมาฮ้อนถึงต้องขาดก็ได้
ซุ่มใครบ่นแล้ววะ ซุ่มกูจะหลบทำไมเนี่ยมันไม่เห็นกูเอาแท
คนเงินเร็วพี่
งไอ้เหี้ยวืด ไม่กลัวพุ่งใส่แล้วยังไงปาดอีกทีเอ้ยปืนหลบเฮ้ยหลบใจเย็นใจเย็นปืนใจเย็นใจสตาร์ทโอ้โหโอ้ยแทงมาอีกโอ้ยอะไรอย่ากูวิ่งใส่ตีนหมา โอ้แบทแมนหนีเป็นหมาเลยนะครับผม
ถอยถอย
เพื่อนบอกถอยนะฮะ
ถอยดีกลางถอยดี
ถอยอะไรบอกด้วยถอยหมอนหรือเปล่า
Keep a lookout.
มาบวกดีครับ บวกดีครับ
รอบวกผมเรียกฮะบอกมาลุมมังกรหน่อยพี่น้อง กูไม่วืดแล้วตาเนี้ย skill กูตรงแล้วเอ้ยวืดมาหลายทีเรียนรู้ มาดิมา
Into the shadows.
เป็นเงาต่อครับ Into the shadow
Keep to the shadows.
ไปข้างอะไร
กูกลายเป็นเงาแล้ว <laughs> เป็นเงาแล้วไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นกู <laughs> อยู่ไหนกูจิ้ม skill 2ก่อนแล้วก็ดูดเลือดต่อตายยังเครียดตายยังเครียด อยู่ไหนวะไอชิบหายพลังเวลาจะหมดแล้วเสร็จแปลงร่างก่อนอยู่นี่ไงอยู่นี่ไง มาแล้วเหรอเฮ้ยเจอ
I guess I'm not in Gotham anymore.
เฮ้ยโอ้โหปล่อยเอาเนี่ยถีบแม่งเลยเฮ้ยไปก่อนเอ้ยตันไม่อยู่แล้วกูเรียบร้อยไหมเรียบร้อยจบข่าว โอ้โห
เก็บสวดว่า
ตายห่าดูเพื่อนฝูง แมตช์นี้เหมือนจะเละหรือเปล่าโอ้ยพี่กระดูกโดนไล่ครับโอ้ยโดนไล่กระดูกโดนไล่กระดูกกระดูกเหลือนิดเดียวเหมือนกันกระดูกโอ้ยกระดูกเราได้ครับผมโอ้โหพี่กระดูกโดนเอาละครับผมแทงอยู่ล่ามกลางแทงเจอแทงโอ้ยแทงเจอมันมีพลังครับ
ถอยไว้เลยถอยถอย
ไวเลตไวเลตไวเลตรอดไหมไวเลตโอ้ยไวเลตบี้กับแทงอยู่โอ้โหไวเลตรอดอีกไวเลตแม่งสุดตีนกระดิ่งแมวโอ้แจมโบ๊ะจอพึมพึม
ปอมล่างจะแตกแล้วปอมล่างนะ
โอ้โหแทงพลังเต็มฮะเอาทาร่า
I am vengeance.
มาแล้วกู
I am the night. I am Batman.
ประโยคนี้เลยครับผมนะฮะเต็มๆเลยครับ นะฮะชัดๆนะฮะ I am vengeance ฉันจะแก้แค้น I am the knight ฉัน คือรัฐบาลแห่รัตติการนะครับผมแล้วก็สุดท้าย
I've got this.
I am Batman ฉันคือ Batman นั่นเองนะฮะโอ้โหนะครับผม
เห็นกูเอ้ย
Vengeance นะครับผมฉันจะแก้แค้นนะครับ
กูย่านเนาะ
นั่นเองนะฮะเก็บมังกรเล็กครับฉันจะแก้แค้น <laughs> จริงๆคำว่ารัตติกาลเนี่ยดูไพเราะไง ถ้าแปลว่ากลางคืนก็ได้นะ I am the night ฉันคือกลางคืน
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
อย่างนี้มันทุเรศไป ดูของก่อน กูว่านี้แหละรถ จำได้ผมออกธานีก็ออกอันเนี้ย อันนี้ก็ใช้เหมือนกันแล้วกัน
ลืมไม่ได้นะ
หายตัวแล้วด้านล่างด้านล่างมีอยู่เห็นแล้วเห็นแล้วมาตัวเดียว ไอ้เหี้ยเดี๋ยวติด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 มึงโดน skill พุ่งกูแน่ มึงโดนพุ่งกูแทงมึงโดนพุ่งกูแล้วล่ะไอ้เหี้ยพุ่งทะลุหิน เดี๋ยวกลับยังไงวะเนี่ย โอ้เพิ่งรู้พุ่งทะลุหินได้ โอ้ไอ้บ้า แม่งเอ้ยอดเลยเจอหินขวาง ไม่งั้นโอ้ยได้อยู่กระดูกกระดูกเฮ้ยแกงก้าแล้วมาเนี่ยแทงแทงมึงวืดกู มึงวืด มึงวืดแล้ว มึงเจอดิแทงมึงเข้ามาแบบนี้ เอ้ยกูดูดเลือดกูดูดเลือดเพลินเลยโอ้โหยกล้าห้าไปแล้วโอ้โหยันป้อมมาบอกก่อนออกก่อนอย่าลืม assassin หลอก assassin
ป้อมสีชมพู
ใจเย็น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 
ป้อมในไม่ถูกมันได้ป้อม
โอ้โหโคตรมันเลยว่ะตัวนี้แม่งสุดยอด โอ้โห หายตัวแม่งไม่มีใครเห็นเราเว้ย แล้วแม่งแบบจิ้มเลือกได้อ่ะโกงเหี้ยๆอ๋อยังไม่มาเพลงยังไม่มา
I guess I'm not in
ไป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 เลยเอาเลยอย่าถอยดิอย่าถอยเอาเหี้ยถอยกันหมดเอาชิบหายไวโอเลตเพื่อนถอย เพื่อนถอย
ถอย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 
เพื่อนถอยแต่ไวโอเลตเขายังสู้อยู่
โบ่ได้ป้อมอีก
ตายยังเขียด ก่อนมาพวกเรามาเลยมาแล้วโอ้โห เชี่ยววืดอีกแล้ว <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยแก้ตัวไม่เคยได้ อุตส่าห์มาชิวๆนึกว่าจะได้โห โอเคได้มังกรครับผมไปกันต่อ แม่งเอ้ยตอนนี้ครับ19-12ครับผมนี่คิวไป5ครับผมนะฮะสนับสนุนไปถึง9นะครับตายแค่1ตัวครับสำหรับอัศวินรัตติกาล I'm the night I'm Batman <laughs> นะเอาบูก่อนครับเพราะว่านะฮะต้องใช้บูครับนะฮะ เพราะว่ามันใช้มานาครับเยอะครับในการหายตัวครับผมตอนนี้ตรงกลางมีกิจกรรมนะฮะไปครับหายตัวแล้วก็ดูครับผมใส่ skill 2แล้วก็ใส่พุ่งแม่งเลยโอ้โหยับดิยับอย่างนี้ยับไอ้เหี้ยปล่อยผิดทางไม่เป็นไรแกงก้าแกงก้าแกงก้า โอ้แกงก้าเก่งกล้านักเหรอเอ้ยเจอแบทแมนหน่อยอุ้ยตบยับเลยครับผมมาแล้วแทงแทงอยู่ไหนอยู่ไหนทาล่าดี skill แล้วก็ป้าบเข้าไปเปาะเชโอ้โห ได้ด้วย โอ้ยพิพากษาเลยครับแม่ความยุติธรรม justice ความยุติธรรมนั่นเองครับ เอาแล้วฮะ เอาคองเลยดีกว่านะครับผม เอาแล้วอย่าเสียเวลาโอ้ยทุบลอยเลยเฮีย นะครับผมเลเวล14แล้วเอากันได้ล่ะถ้าช่วยขนาดนี้ นะครับผมมึงยังพูดอีกเหรอแบทแมนมึงใจเย็นใส่เข้าไปคอง เอาให้ได้ครับ ได้คองแล้วพลังจะเพิ่มนะฮะเยอะแยะมากมายครับ โอ้ยโดนทุบลอยไปครับเอาแล้วครับผมมาครับเพลงเร้าใจเพลงฮึกเหิมเพลงฮึกเหิม เพลงฮึกเหิมแล้วเฮ้ยเร้าใจแบบนี้ยังไง ขอบูได้ไหมอ่ะไปแล้วชิบหายโอ้โหไม่เป็นไรยังเต็มอยู่ โอเคมาแล้ว เอาก่อนเอาก่อนโดนโดนไม่วืดไม่วืด <laughs> ไม่วืด โอเคเอาแล้วไปแล้ว
I'm not in Gotham anymore.
เอาแล้ว ฉันคิดว่าฉันไม่ได้อยู่ในก็อตแทมอีกแล้วอ่ะเฮ้ยกูมึงพูดประโยคนี้เป็น10รอบแล้วแบทแมนมึงยังไม่รู้ตัวเหรอมึงอยู่ไหนเนี่ย เอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อนใครมาใครมาใครมากระดูกเหรอกระดูกกระดูกมึงมาทำไมมึงมาทำไม โอ้ยเจอพี่กระดูกกันเองสอยโอ้ยแทงมาแทงมาเอาดิเอาดิวะเอ้ยเสียบแม่งเลยเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยตอนนี้ดูเดือดดูเดือดแล้วไปใหญ่แล้วโอ้ยใครมาใครมาขวางเหรอปืนปืนปืนเหรอปืนเอ้ยวืดเอาสอยเลยสอยป้อมสอยป้อมสอยป้อมแบบนี้ไม่เหลือจบข่าวโอ้ย แม่ สุดยอดนะฮะแบทแมนนะฮะ โอ้โหไวโอเลตได้ครับวิโอเลตได้นะฮะ ส่วนผมนี่ 11.2 ครับผมนะฮะได้รองครับ kill ไป 6 ตายไป 1 นะฮะ ส่วนฝั่งนู้นก็โอ้โห MVP ก็คือคุณชัยยา มิตรชัยจะบ้าเหรอ ชัยยาสปานั่นเองนะครับผมนะฮะ จิมกระป๋องนะฮะทาร่า 6.3 ก็ถือว่าเล่นโอเคได้อันดับ 2 นะฮะ แบทแมนโคตรมันเลย ตอนนี้หลายๆคนกำลังซื้อมูลาดอยู่นะครับ แต่กูเพิ่งถอยแบทแมน อย่าไปซีเรียสนะฮะ ตัวไหนก็ได้ ขอให้ชอบเล่นพอนะครับผม โอเค วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามกด subscribe เอาไว้นะครับผม Plakung Magenta แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ คลิปหน้า รับประกันว่าบ้าบ้าบ้า และฮาหนุกหนานอย่างแน่นอน วันนี้ไปก่อนจุกครูจุกครูสบายรูตูดปุ๊บปิ้ว